อรุณสวัสดิ์ครับทุกท่านครับขณะนี้เวลา6โมงตรงกันแล้วกันนะครับตัวเลขกลมๆ6โมง2นาทีของวันที่11มีนาคม2025นะครับ เมื่อคืนนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมีเตะนัดสุดสัปดาห์1คู่นะครับเป็นนัดนี้ก็ มีความหมายกับนิวคาสเซิลนะครับ ไปเยือนลอนดอนสเตเดียมนะครับเวสต์แฮมเจ้าขุนค้อนนะครับ ผลปรากฏว่านิวคาสเซิลเจ้าสาลิกาดงนะครับบุกไปเยือนลอนดอนสเตเดียมเอาชนะ ขุนค้อนไปได้1-0ก็ทำให้นิวคาสเซิลนะครับ กระโดดขึ้นมาจากที่9ครับมาอยู่ที่6นะค่อยยิงชั่วหน่อยลุ้นพื้นที่ UCL ว่างั้นเถอะลุ้น ที่1ถึงที่5โอ้อย่าว่าที่1ถึงที่5เลยที่1มัน ลืมไปได้เลยนะครับที่2ถึงที่5เนี่ยลืมไปได้เลยว่าจะไปลุ้นแซงอะไรประมาณนี้นำโด่ง15แต้มขึ้นหลัก70ทีมแรกแล้วนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยอยู่ลำดับที่6เนี่ยลุ้นเข้าพื้นที่ UCL นะครับลำดับที่4ที่5เนี่ย เนื่องจากว่า ใน UCL ฤดูกาลหน้าเนี่ย1ถึง4ไปแน่ๆนะที่5เนี่ยไปลุ้นกับชาติอื่น กับลีกอื่นซึ่งขณะนี้ ลีกอังกฤษเนี่ยพรีเมียร์ลีกเนี่ย ถ้าเทียบ ค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันเข้ารอบทั้ง3ทีมเนี่ยมันก็มีสิทธิ์มากเลยที่จะเอาลำดับที่5ไปโดยอัตโนมัติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปรอให้ทาง คณะกรรมการเขาประกาศมาอีกทีหนึ่งนะครับหรือเร็วนี้เลยฮะ ถ้าจบลีกนี้หลังจากลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไปแล้วก็ พักอยู่ประมาณ ไม่เกินเดือนนึงมันจะมีขั้นกลางด้วยฟุตบอล ชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับที่ประเทศอเมริกานะครับที่จัดที่อเมริกาเชิญลีกชั้นนำที่ได้แชมป์ต่างๆแต่ละทวีปนะครับพรีเมียร์ลีกนี่ก็จะมีเชลซีแล้วก็แมนซีนะครับเข้าไปร่วมฟาดแข้ง กับเขาด้วยอะไรประมาณนี้ จริงๆน่าจะไปสัก 3-4 ทีมนะลีกอังกฤษเนี่ยว่า ลีกมหาชนเหมือนกันนะ แต่ปรากฏว่า ทางนู้นทางอเมริกาใต้ได้ไปเยอะนะครับบราซิลเนี่ยได้ไป 3-4 ทีมเลยครับมีอีกคลิปนึงนะครับไปดูได้เลยครับไปดูได้เลยเขาแบ่งสายแบ่งกลุ่มจับติ้วกันมาเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ตารางฟาดแข้งเดี๋ยวแอดมินจะนำมาลงนะครับอ่ะเมื่อคืนนี้ นิวคาสเซิลนะครับเก็บ3แต้มก็ว่ากันไปนะครับก็ทำให้นิวคาสเซิล ขึ้นมาอยู่ลำดับที่6นะครับมี47คะแนนนะครับตามหลังแมนซีด้วยประตูได้เสียนะครับแมนซีนี่อยู่ที่5นะครับ ก็ไล่ถ้าไล่ตารางนะครับ ก็ลิเวอร์พูล70แต้มอาร์เซนอล55แต้มนอตติงแฮมฟอเรสต์51แต้มเชลซี49แมนซีและนิวคาสเซิลแต้มเท่ากันนะ47แต้มนะครับส่วน เจ้าขุนค้อนเนี่ยอยู่อันดับที่6นะครับอยู่อันดับที่16ขออภัยอยู่อันดับที่16นะครับ มี33แต้มแกแฮมพอตเตอร์ทำเสียสถิติไปนะครับตะกี้นี่ชนะมาด้วยสถิติสวยงามนะครับ2นัดรวดเลยมาแพ้นัดนี้ก็ ถ้าเทียบ5นัดเนี่ยก็มีตัวแดง3จุด ตัวน้ำเงินตัวสีฟ้า2จุด33แต้มพยายามต่อไปนะครับน่าจะไม่มีปัญหานะครับในโซนตกชั้นพวกวูฟพวกเวสต์แฮมพวกเอเวอร์ตันเนี่ยมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วครับในการหนีตกชั้นนะครับ ส่วนอิสวิตเลสเตอร์และเซาท์แฮมป์ตันไม่น่ารอดไม่น่ารอดนะครับเลสเตอร์เนี่ย ผิดพลาดอย่างหนึ่งนะครับ ท่านประธานเลือกผิดพลาดไปหน่อยหนึ่งเอาลุสฟานนิสเตอรอยจริงๆเนี่ย น่าจะเอาเกแฮมพอตเตอร์นะครับเข้ามาทำนะครับ เพราะว่าลุสฟานนิสเตอรอยเนี่ยเขาเป็นโค้ชเชิงรุกไม่ใช่โค้ชเชิงรับอะไรประมาณนี้เมื่อเอา เลสเตอร์มาคุมเลสเตอร์แล้วนักเตะมันถนัดสวนกลับหรือเปล่านี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับถนัดสวนกลับหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ลุสฟานนิสเตอรอยเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้สุดท้ายมันก็แดงเถือกเลยครับ4-5 นัดเอาแค่5นัดนะครับ แดงเถือกเลยครับมีอยู่17แต้มนะครับเลสเตอร์น่าจะไปทัวร์ ทางแชมเปี้ยนชิพอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับมาดูนะครับ นัดที่29นะครับ ไปที่กูดิสันปาร์คก่อนเลยนะครับวันเสาร์ที่15 4ทุ่มตรงต้อนรับการมาเยือนเจ้าขุนค้อนนะครับทีมอันดับที่16ของตารางนะครับลำดับที่15 16นะครับเอเวอร์ตันพบกับ เวสต์แฮมนะครับผู้มาเยือน ไปที่เซนต์แมรี่นะครับ นักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับอันดับที่20แฟนบอลคงทำใจแล้วลงไปเล่นแชมเปี้ยนชิพ แน่ๆแหละ4ทุ่มตรงเช่นกันนะครับพบกับวูฟแฮมป์ตันทีมอันดับที่17นะครับ2คู่แรกเนี่ยเป็นการพบกันในระหว่างท้ายตารางนะครับ3คู่แรกด้วยครับ อิสวิตนะครับอิสวิตเนี่ยเปิดพอร์ตแมนโลน ต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับที่3ของตารางแม่อันดับที่3ของตารางไม่ใช่แล้วทีมอันดับที่3ของตารางนี้ คือจะแย่งพื้นที่กับอาร์เซนอลแล้วในงานนี้ครับ อาร์เซนอลไม่ต้องไปดูลิเวอร์พูลนะครับอาร์เซนอลให้ดูนอตติงแฮมฟอเรสต์แมนซิตี้แล้วก็นิวคาสเซิลให้ดีดีกว่านะครับ หลังจากที่ให้สัมภาษณ์อาร์เตต้านะครับ อันนี้จะยกธงขาวหรือไม่ให้ลิเวอร์พูลไปต่อเงี้ยยังตอบคลุมเครือๆอย่างเงี้ย แล้วก็รอยคีนบอกว่าโอ้ย you ไม่ต้องไปดูลิเวอร์พูลหรอก you ไปดูไอ้ตัว Nottingham Forest Man City เชลซีอะไรพวกนี้นี่มันจะตามตูด you มาดีกว่าอะไรประมาณนี้โอ้โหปวดหัวเราะแทบไม่ทันเลย ดังนั้นฟอเรสต์นี่เก็บ3แต้มได้แน่นอนนะครับจะไล่ ติ๊ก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 เข้าไปนะครับไล่อาร์เซนอลเข้าไปแน่นอนนะครับ คู่ต่อไปนะครับไปที่อิติฮัดสเตเดียมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่5ของตารางไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับเป๊ปกาวิโอล่ายัง เปิดเลข2ขึ้นมาเนี่ยจะจบฤดูกาลแล้วก็ยังคำทางคำอะไรไม่ถูกครับ แมตช์ที่แล้วก็แพ้มานะครับอยู่อันดับที่5ของตารางนะครับหล่นลงมาอันดับที่5ของตารางเมื่อสุดสัปดาห์นี้นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันผู้กำลังมาแรงนะครับทีมอันดับที่7ของตารางเนี่ย หากว่าแพ้อีกนะครับแมนซีเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ เผลอๆเนี่ยจะหลุดโซนหรือเปล่า ไบรตันทีมอันดับที่7ของตารางนี่กำลังมาแรงนะครับอ่ะ คู่ต่อไปนะครับไปที่วิตาลิตี้สเตเดียมนะครับบอร์นมัธทีมอันดับที่9ของตารางนะครับ บอร์นมัธเพิ่งเสมอกับสเปอร์มา 2-2 นะครับจะเปิดบ้านโอ้ถูกคู่เลยครับเนี่ยถ้าเป็นไม้ตะเกียบก็เลข11เลยครับเจอกับ ทีมของโทมัสแฟรงค์นะครับทีมอันดับที่12ของตารางในบอลคล้ายๆกันนะครับ โอ้คู่นี้มันครับมัน วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่16นะครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ คู่ต่อไปนะครับทีมอันดับที่2ของตารางนะครับ อาร์เซนอลนะครับจะเปิดอีมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเชลซีทีมอันดับที่4ของตารางในเอาว่ากันไปนะครับอาทิตย์นี้เนี่ยลิเวอร์พูลไม่มีแข่งนะครับเนื่องจากติดแข่งคาราบาวชิงชนะเลิศกับนิวคาสเซิลนะครับเนี่ยอาร์เซนอลต้องดูพวกเชลซีพวก แมนซิตี้นิวคาสเซิล เป็นหลักนะครับเนี่ยเขาจะไล่มานะ อย่างฟอเรสเนี่ยเขาเก็บ3แต้มได้แน่อาทิตย์นี้จะทำยังไงจะไปต่อยังไงอะไรประมาณนี้พวกกับเชลซีเนี่ย จะทำยังไงจะเก็บแต้มกับเชลซีได้ยังไงนะครับ วันอาทิตย์ที่ วันอาทิตย์ที่16นะครับเวลา 20:30 น.นะครับ คู่ต่อไปนะครับ เจ้าสัวน้อยนะครับฟูลแลมนะครับทีมอันดับที่10ของตารางนะครับเปิดคาเวนคอตเทจนะครับต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับ ทีมอันดับที่13ของตารางสเปอร์เนี่ย ถ้าเทียบกับฤดูกาลก่อน ก็โอ้แบบเขาเรียกว่าอะไรถ้าแฟนสเปอร์เนี่ยว่าโอ้โห ว่ากันฤดูกาลหน้าแล้วครับอย่างเงี้ยไม่รู้จะมีลุ้นอะไรละฤดูกาลนี้ก็ทำอันดับให้ดีที่สุดนะครับ ให้ขึ้น top 10 ให้ได้อะไรประมาณนี้ แต่อังเก้ก็ทำบอลเร้าใจดีนะครับบอลสไตล์เกมรุกนะครับ อังเก้เนี่ย เป็นชาวออสเตรเลียนะครับแอดมินเพิ่งเห็นออสเตรเลียมาคุมทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยแหละฮะก็ ทำบอลสไตล์นี้ ก็ถ้าหากว่านักเตะมันไม่มีหรอกครับที่ว่านักเตะที่ว่าจะครบถ้วนสมบูรณ์แบบมันต้องมีเจ็บบ้างอะไรแบบโอ้โหดูเข้าบอลแต่ละดอก ขาแทบหักอะไรประมาณนี้นี่คือฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ดังนั้น ขึ้น top 10 ให้ได้ถือว่าเก่งแล้วครับสเปอร์นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่13ของตารางนะครับคู่สุดท้ายนะครับ เลสเตอร์ซิตี้นะครับจะเปิด King Power Stadium วันจันทร์นะครับขึ้นต่อวันจันทร์ที่17นะครับก็คือวันอาทิตย์นะครับเวลา 2:00 นขึ้นต่อวันจันทร์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่14ของตารางนะครับ ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยหากเก็บ3แต้มได้เนี่ย หากเก็บ3แต้มได้เนี่ย ก็จะไล่สเปอร์ไปนะครับด้วยหากว่าสเปอร์ไม่มีแต้มเนี่ย ก็จะอยู่13 14อยู่ทรงนี้ครับ ก็เอาง่ายๆยังโซนสีส้มอยู่ว่างั้นเถอะแต่ก็คงไม่มีอะไรครับถ้าไม่มีอะไรเพราะว่า ดูจากซูเปอร์คอมแล้วว่า ทีมที่ตกชั้นเนี่ยก็เป็นไปตามคาดอยู่ครับ18 19 20ณปัจจุบันนี้แหละ ส่วน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจบฤดูกาลเนี่ยจะอยู่ประมาณ50แต้มนะครับแอดมินให้50แต้มนะครับตามซูเปอร์คอมนะฮะ ก็จะอยู่ในทรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีหลังจบ ฤดูกาลนะครับว่าจะเป็น50แต้มหรือไม่นะครับอ่ะนี่ตามนี้เลยครับผมลิเวอร์พูลไม่มีแข่งนะครับกับนิวคาสเซิลเนี่ย เพราะว่าจะไปชิงชนะเลิศในคาราบาวคัพนะครับ ก็ดูครับไทยรัฐทีวีเขาถ่ายทอดนะครับ ถ้ายังไงก็ติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับ ระหว่างวันที่15ถึง17มีนาคมนะครับนัดที่ 29/38 อีกนิดหนึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยนัดที่29เนี่ยแข่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับแข่งไปเรียบร้อยแล้วกับแอสตันวิลล่าที่เสมอกันไป2-2ก็ทำให้นัดนี้ไม่มีแข่งนะครับ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ